สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รับทรัพย์ดุเดือด 3 ราศีนี้ทุกก่อนแล้วได้ลาภ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวง 3 ราศีที่เรียกได้ว่าช่วงนี้มีโชคในเรื่องของการงานและการเงินค่ะ แต่ต้องระวังอยู่นิดเดียวว่าจะเป็นทุกขลาภตามมาได้นะคะ แน่นอนค่ะว่าคนทั้ง3ราศีนี้ ช่วงนี้ดวงพุ่งแรง แต่มีทุกขลาภต้องระวังกันไว้บ้าง บางครั้งในเรื่องของงานเรื่องเงินอาจจะดี แต่ทุกขลาภจะมาในรูปแบบของสุขภาพ หรือว่าสุขภาพดี แต่ก็จะต้องระวังในเรื่องของงานและเงินก็เป็นได้นะคะ เอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 14 มิถุนายนค่ะ ความกล้าและความขยันทำให้มีโอกาสและมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นหลายอย่างเลยนะคะ บางอย่างอาจจะใหม่แบบที่เราไม่คุ้นเคย มันอาจจะมีอุปสรรคไปบ้าง ใครที่วางแผนไว้แล้วตั้งแต่ต้นปี ยังไม่ได้เริ่ม ยังไม่ได้ทำ ช่วงนี้ล่ะค่ะ เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณที่จะเริ่มต้นทำได้แล้วนะคะ อย่างที่รู้กันดีว่า ดาวมฤตยูเพิ่งเข้ามาได้ไม่นาน และช่วงนี้ยังจะมีดาวอังคารมาอยู่ด้วยกันอีก ความหมายคือให้ระวังอุบัติเหตุ การผ่าตัด โรคภัยไข้เจ็บ ถ้าตัวคุณเองเป็นคนสุขภาพดี แนะนำในเรื่องของการบริจาคเลือด เป็นการแก้เคล็ด หรือไม่ก็ไปทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาต่อกันที่ราศีที่2เลยนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ค่ะ มีโอกาสและมีโชคลาภเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมังกรมีลางสังหรณ์แม่นยำในเรื่องของการลงทุนต่างๆที่มีความเสี่ยง จะได้รับผลดี ได้กำไร ได้ผลตอบแทน ได้โชค หรือที่เรียกว่าการเงินดีนั่นเองค่ะ แต่ให้ระวังเรื่องการงานที่ทำมา จะมีการผิดพลาดในรูปแบบของการแก้ไข หรือว่าการเปลี่ยนแปลง การยกเลิก โดนเลื่อน หรือว่าดวงเรื่องงานที่ไม่ค่อยนิ่งค่ะ ให้ระวังการแก้งาน ใครที่เกิดราศีมังกรต้องวางแผนดีๆ ทั้งในเรื่องของสุขภาพ ต้องระมัดระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ กล้ามเนื้อ กระดูก การหกล้ม ชนโต๊ะ ฟกช้ำดำเขียว หาเวลาสวดมนต์ไหว้พระจะช่วยท่านลดจากหนักเป็นเบาได้นะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีพิจิกค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคมค่ะ ดวงของชาวราศีพิจิกจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ส่งผลในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ โอกาสใหม่ มีข่าวดีเรื่องการเงิน มีเรื่องดีเกิดขึ้นหลายอย่างมากๆ สิ่งหนึ่งต้องระวังเลยก็คือ เรื่องดราม่าต่างๆ ให้ระวังถูกใส่ร้ายนินทา หรือเกิดความเข้าใจผิดกันได้ง่าย บางประโยคพูดผิดนิดเดียว ใหญ่โตเลย แล้วก็ให้ระวังปัญหาเรื่องของคู่ครอง คู่ขัดแย้ง หรือสัญญาต่างๆ แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล บริจาคเลือด หรือโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง3ราศีที่มีเกณฑ์เป็นทุกขลาภรับทรัพย์ดุเดือดนะคะสำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ